สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Pro League Soccer นะครับ เป็นเกมฟุตบอลบนมือถือนะครับผม เข้าเกมมาครั้งแรกนะครับ ก็จะขึ้นมา 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกจะเป็น Club Team and League นะครับ คือบอลสโมสร ส่วนที่ 2 นะครับจะเป็น National Team and Tournament ก็คือบอลทีมชาติ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็น Play Friendly Match หรือ บอลกระชับมิตรนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนที่ 3 นี้จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับด้วยกันนะครับ ก็คือ ส่วนแรกจะเป็นของสโมสรนะครับคลับก็คือสโมสรกับสโมสร กระชับมิตรกัน ส่วนที่ 2 ก็เป็นทีมชาติกระชับมิตรกันนะครับผม ในส่วนแรกนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูก็คือสโมสรนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ก็สามารถกด New Game แล้วเลือกสโมสรได้เลยนะครับ จะมีตั้งแต่ลีกอังกฤษ ลีกสเปน ลีกอิตาลี ลีกเยอรมัน ลีกฝรั่งเศส โปรตุเกส มี เยอะแยะมากมายครับผมตาม ที่ ท่านผู้ชมต้องการที่จะเล่นเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเลือกทีมเสร็จแล้วก็มาเล่นได้เลยนะครับ โอเค พอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นตารางคะแนนนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับจะเป็นผลสกอร์ที่เราเล่น ไปล่าสุดนะครับ ซึ่งก็แพ้ไป 2-1 นะครับผม ถ้าเกิดว่าเข้าเกมใหม่มาใหม่นะครับ ก็จะตารางก็จะ ทุกอย่างก็จะศูนย์หมดทุกอย่าง แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือจะ เป็นแมตช์แรกนะครับ จะโชว์ว่าแมตช์แรกเราจะเจอกับใครนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ ในลีกนะครับมันจะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือ บอลลีกเก็บคะแนน ให้ได้อันดับที่ 1 ส่วนที่ 2 จะเป็น บอลถ้วยนะครับ จะเป็นบอลถ้วย เหมือนแบบ บอลถ้วยภายในประเทศแบบ ถ้าเป็นของอังกฤษก็ FA ครับอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนี่ คือส่วนของสโมสรนะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของทีมชาตินะครับผม โอเค เข้าไปดูกันเลย เหมือนกันครับผมส่วนนี้นะครับ ถ้าใครนะครับเข้ามาเล่นครั้งแรกก็สามารถกด New Game ได้เลย แล้วเลือก ทีมชาติได้เลยว่าเราจะเลือกทีมชาติไหน มี ทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา เอเชีย แล้วก็แอฟริกานะครับ สามารถเลือกได้เลยตามนี้ แต่ผมก็ เลือกทีมชาติไทยนะครับ พอเข้ามาในส่วนของนี้ ของ บอลทีมชาตินะครับก็จะเป็นเหมือนกันกับลีกเลยนะครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่พอเข้ารอบไปปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์ รอบ semi-final แล้วก็รอบ final ก็จะ รับถ้วยตามลำดับนะครับผม อันนี้คือความต่างนะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของแมตช์กระชับมิตรนะครับ ซึ่ง ในส่วนที่ 3 นี้จะมีแยกอยู่ 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกจะเป็นของสโมสรนะครับ สโมสรกับสโมสรกระชับมิตรกันนะครับผม ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของทีมชาตินะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่ 1 ก็คือส่วนของสโมสรก่อนเลยนะครับ นี่ครับในส่วนของสโมสรนะครับ ก็จะมีทั้งลีกอังกฤษ ลีกสเปน ลีกอิตาลี ลีกเยอรมัน มี ลีกอีกมากมายนะครับในเกมนี้สามารถ เลือกได้เลยว่าจะเอาทีมไหนมากระชับมิตรกันนะครับผม มีลีกนี่ด้วย มีลีกเจลีก มี ลีกเกาหลีใต้ด้วย มีลีกอินโดนีเซียด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วน ทีมชาตินะครับแมตช์กระชับมิตรทีมชาติคุณก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกทีมชาติอะไรมาเล่นนะครับ ตั้งแต่ทีมชาติจากโซนยุโรปนะครับ ทีมชาติจากอเมริกา ทีมชาติจากเอเชีย ทีมชาติจากแอฟริกา สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ มาเลเซียอย่างนี้ ผมอยากเจอทีมแข็งๆอย่างเช่น ยุโรปเอาทีมอังกฤษก็ได้ โอเค เล่นให้ดูสักแมตช์ละกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มเกมเลยดีกว่า เกมนี้ไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเรื่องความสมจริงไม่ได้มีปัญหาต่อท่านผู้ชมก็เกมนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ การเล่นเกมนี้ก็จะไม่ซับซ้อนอะไรมากครับผม ก็จะ ส่งบอล ตามปกติเลยครับผม ส่ง บอลไปมาไม่ได้เล่นยากอะไรเลยนะครับ โดนตัดบอลได้ โอเค ลูกนี้โดนแม่ ยิงไม่เข้าครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่าย ครอบครองบอลนะครับ ปุ่มก็จะ เป็นส่งบอล ส่งทะลุช่อง แล้วก็ยิงนะครับ ส่งบอลจะเป็นปุ่มสีฟ้า ส่วน ทะลุช่องจะเป็นปุ่มสีส้ม ส่วนที่ 3 จะเป็นส่วน ปุ่มสีแดงก็จะเป็นการยิง ส่วน สีเขียวจะเป็นสปรินต์แล้วก็ใช้ skill ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ในส่วนของตั้งรับนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ครอบครองบอลนะครับ เหมือนเดิมครับสปรินไล่บอลก็สีเขียวเหมือนเดิม ส่วน เข้าสกัดก็ สีฟ้า เปลี่ยนตัวละครวิ่งไล่ก็สีเหลือง ส่วน สีแดงก็เข้าสไลด์นะครับผมไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าการเปิดบอลเปิดยังไง เปิดบอลเปิดอย่างนี้ครับผม เปิดอย่างนี้ครับผม เปิดอย่างนี้ครับผม สามารถเลื่อน ขึ้น ได้นะครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นไปข้างบน เป็นการเปิดบอลนะฮะ อย่างนี้ครับผม กดแล้วก็เลื่อน ขึ้นข้างบนนะครับ จะเป็นการเปิด โอเคส่งสลูช่องมาครับ เปิดเข้าในมาแม่โดนสกัดไปได้ฮะ เป็นบอลสวนกลับของอังกฤษ มาที่โจแฮฟ หมดเวลาในครึ่งแรกครับ การเล่นก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะ เริ่มเล่นกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เริ่มในครึ่งหลังกันเลย โดนมาเลเซียสกัดไว้ได้ เป็นบอลสวนกลับของมาเลเซีย ชิปข้ามมาลูกนี้ เป็นบอล มาถึงเส้นหลังลูกนี้ เอายังไม่ยิงครับ ยิงลูกนี้แม่ ติดผู้รักษาประตูครับ บอลสวนกลับของอังกฤษ อันนี้น่าจะเป็นแฮร์รี่เคนนะฮะ ถ้าเกิดว่าถ้าเดา จากทรงผม แล้ว โอเค ผมได้บอลมาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้ว กระชากบอลมา ไม่มีเพื่อนเติมฮะ โอเค ออกด้านซ้ายมา ถึงเส้นหลัง ถึงสุดเส้นเปิดกลับเข้ามาไม่มีใคร แต่ยังได้อยู่ปั่นโค้งเรียบร้อยครับ1-0ครับ มาเลเซียขึ้นนำแล้วครับผม ยิงนำ 1-0 แล้ว เป็นบอลมา ซาก้า มาเลเซียได้บอลสวนกลับมาลูกนี้นะ ปั่นโค้งๆลูกนี้แม่โดนเซฟไปได้ฮะ อันนี้น่าจะเป็นเทนนะ อันนี้ใคร ซาก้าโดนสกัดได้ครับผมมาเลเซียครับเป็นบอลสวนกลับของมาเลเซีย ต่อบอลกัน 1-2 ปั่นโค้งๆโอ้โห เรียบร้อยครับ 2-0ครับ ซาฟาวี ส่งต่อมา สุดเส้นหลังล็อกแมน ก็จะเลี้ยง ถึง ให้เข้าประตูเลยสักหน่อยโท โอเค สกัดบอลได้แต่ให้ลิเคนยังสกัดบอลได้อีก สเตอร์ลิง เลี้ยงมาลูกนี้เอาส่งให้แฮร์รี่เคนจังหวะนี้ยิงแม่ ไม่เข้าครับผมโดนผู้รักษาประตูปฏิเสธไปได้ เรียบร้อยครับ หมดเวลาในครึ่งเวลาหลังครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ